ใครที่ไม่ได้ดู LiverpooL กับ Man U เมื่อคืนนี่คุณโชคดีมากนะฮะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าไปดูท่าเรือกับบุรีรัมย์เตะนี่สนุกกว่าอีก การที่คุณเป็นไอดอล การที่คุณเป็นกัปตันทีมชาติไทยแล้วคุณไปปาดคอชาวบ้านเขาเนี่ย ผมว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ดีเลย ช็อตเด็ดพรีเมียร์ลีก by ChampJudPai แดงเดือดกี่โมงช่วยปลุกด้วย ใครที่ไม่ได้ดู LiverpooL กับ Man U เมื่อคืนนี่คุณโชคดีมากนะฮะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าไปดูท่าเรือกับบุรีรัมย์เตะนี่สนุกกว่าอีก แต่ข้อดีของ แดงเดือดเมื่อคืนก็คือเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วครับ เป็นแดงอุ่นๆ เป็นแดงจืดๆ ดีต่อสุขภาพและที่สำคัญที่สุด นักเตะที่เด่นที่สุดเป็นนักเตะจากเอเชีย ทุกช็อตเด็ดเป็นยังไงไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปดู 2 ชั่วโมง ไม่ต้องไปเสียเวลา ไม่ต้องไปนอนดึก เดี๋ยวChampJudPai ช่วงหลังนี่แฟน LiverpooL เสียงดังนะครับ เพราะว่าหลอกหลอนกันสนุกเลย 5 นัด ล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี 2021 เดือน 5 เนี่ยนะครับ LiverpooL บุกไปยำ Man U คาบ้าน 4-2 แล้วก็บุกไปถล่ม Man U ถึงถิ่นที่โรงละครแห่งความฝันวงเล็บฝันร้าย 5-0 ครับ กลับมาที่แอนฟิลด์รังนก LiverpooL สีแดงก็จัดไปอีก 4-0 จะมีแค่ 22 สิงหาปีก่อนนะครับที่ Man U ชนะไป 2-1 แล้วก็ที่พีคที่สุด 9 เดือนก่อนที่ยังล้อกันมาจนถึงวันนี้ นัดล่าสุด LiverpooL จัดไป 7-0 นะครับ เท่ากับว่า 5 นัดล่าสุดนี่ นกแดงชนะ 4 แพ้แค่ 1 ยิงไปถึง 22 ครับ เสียแค่ 3 แล้วก็นัดนี้ ปีศาจผู้มาเยือนพิการมากนะครับ ขาด 11 คนน่ะ ไล่ตั้งแต่หลังยันหน้า มาลาเซียแบ็กซ้าย คู่กลางมาร์ติเนสกับแม็กไกวร์ plus ลินโดลอฟ กลางรับคาซิมิโร่ 3 กองกลาง ตัวรุกอีริกเซนเมสันเมาท์บรูโน่เฟอร์นันด์ ลงไม่ได้หมดครับ แล้วก็ 3 แนวรุกซานโชมักซิอัลแล้วก็ดิอาโล นี่ฮะ นี่คือ 11 คนที่ลงไม่ได้นะครับ แต่นี่แหละครับพี่น้องฮะ นี่คือวันที่ LiverpooL ควรจะเสียว Man U ที่สุด เพราะว่าคุณดูถูกเขาเหลือเกิน เขาเคยแพ้ไป 0-7 วันนี้พิการเจ็บอีก 11 แต่แชมป์รู้เลยว่านัดนี้สูสีแน่นอน เพราะ Man U ไม่มีอะไรจะเสียฮะ แต่ LiverpooL ทำอะไรดีแค่ไหนก็จะไม่พอ ก่อนเกมมีคนบอกแชมป์ว่าต้องสัก 5-0 ผมก็บอกไปว่า <laughs> LiverpooL เจ้าบ้านสีแดงนะครับ ซึ่ง Man U นัดนี้ต้องพึ่งอดีตกองหลังเลสเตอร์วัย 35 จอห์นนี่เอเวนส์ครับเคลียร์ซะโอ้โห วันนี้เอเวนส์ ต้องเจอแนวรุกลิเวอร์ 3 คนนูเญส 24 ดิอาสอายุ 26 แล้วก็ซาร่า 31 ครับ จะเอาอยู่หรือไม่ ลิเวอร์บรรจงเข้าไปเข้าเสาไปแนวรับ Man U ก็ยังจัดไปไม่มีใครใส่สกอร์ได้ แนวรับโชว์กันคนละช็อตครับฟานไดโคกโอนาน่าเซฟ จบครึ่งแรกแดงจืดมากครับ 0-0 นะครับ LiverpooL ก่อนหน้านี้ชนะในบ้าน 11 นัดรวด ดูทุกอย่างไม่น่าพลาด แต่เวลาจะพลาดมันก็จะพลาดกันอย่างนี้แหละครับ เปิดครึ่งหลังปีศาจขาวสาวขึ้นมาบ้างอเลฮันโดรฮานาโชเจอเทรนต์โชว์เกมรับนะฮะ แล้วก็ 11 นาทีถัดมาเทรนต์ซัด just เสียว Minute later ราสมุสฮอยลันเต็มหน้าอกครับ ซึ่งนัดนี้คนที่เล่นเด่นที่สุดก็คือเบอร์ 3 ของ LiverpooL ครับวาตารุเอนโดนะครับที่ไล่บีบ ไล่กดดัน ไล่แย่งบอลแต่คนเนี่ยไม่ค่อยพูดถึง แต่ถ้าเกิดดูดีๆเนี่ย โอ้โห สำหรับแชมป์คือ Man of the Match ครับ เกมช่วงท้ายๆเนี่ยก็เริ่มมีรสชาติบ้างนะฮะซาร่า and โอนาน่า15 นาทีสุดท้ายครับ นกแดงลุยขึ้นมา 4 ประการแนวรับสกัดเรียบ โอ้โห มันจริงๆครับ ทั้งรุก and รับขาดแค่ประตูฮะ แล้วก็โยนเข้าไปก็ไม่เกิดอะไรครับ แต่ดูเบอร์ 3 เอนโดครับฉกได้อีกแล้ว เมื่อคืนนี้เป็นแสงสว่างของ LiverpooL จริงๆนะครับ กองกลาง ASiAN พลังม้าขาว อ่ะ มา 3 นาทีสุดท้าย Man U ลุยขึ้นมาจบไม่ได้ LiverpooL สวนครับ แล้วก็เป็นทางด้านของซาร่าดวลกับดาโลต่างคนต่างแย่งต่างคนต่างฟ้องต่างคนต่าง คุมอารมณ์ต่างกันครับ ดาโลไม่พอใจแล้วก็ไปพูดอะไรโดน 2 ใบเหลืองรวดเลยครับ เหลือง and เหลืองก็โดนใบแดงนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า dissent ภาษาไทยก็คือคัดค้านไม่เห็นด้วย แต่ภาษาชาวบ้านก็คือคงจะไปด่าอาจารย์แหละครับ จบแบบคนรักความสงบเฮครับ นี่ไม่ใช่แดงเดือดฮะ นี่คือแดงอุ่น this is แดงจืด Man U ก็อยู่ที่ 7 นะครับ LiverpooL หล่นมาที่ 2 สเปอร์แรงแมนซีแผ่วถูกสิงห์วิลล่าแซงนะครับ แล้วก็อันดับ 1 ยังคงเป็นปืนสงกรานต์อาร์เซนอลครับ นี่แหละฮะเสน่ห์จริงๆ อันดับ 7 ถึง 1 มีทั้งลุ้นแชมป์และมีทั้ง top 5 ทุก week มีเสน่ห์ก็ติดตามนะครับทุกสัปดาห์ ChampJudPai จะมีช็อตเด็ดพรีเมียร์ลีก หลายคนนะครับที่มีคำถามในเรื่องของการอ่านออกเสียงโรนัลโดจอร์แดนหรือว่า The Hair คือคุณมาบอกสิ่งนี้ตลก แต่คนจำนวนมากยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่คุณขำในวันนี้เป็นสิ่งที่คนนอกประเทศไทยเขาบอกเป็นสิ่งที่ น่า ชื่นชม เรอัลมาดริดมีนักเตะระดับโลก 11 คน แต่ละคนมีขาสองข้าง ถ้าเราทุกคนไปคิดว่าเฮ้ยเจอยักษ์ใหญ่ยังไงก็แพ้ไม่ลงแข่ง แล้วเราจะเปลี่ยนได้อย่างไร